สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดีเจบุ๊คโกะร่วมกับเชฟกิ๊กเตรียมทำข้าวกล่องแจกแคมป์คนงานหลังถูกล็อกดีเจบุ๊คโกะได้โพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี แคมป์ไหนโดนสั่งปิดยังขาดแคลนอาหารหรือชุมชนไหน ดี เอ็ม ข้อความและฝากเบอร์โทรกลับที่ ไอ จี บุ๊คโกะและเชฟกิ๊กได้เลยนะคะจะให้ทีมงานโทรกลับไปสอบถามรายละเอียดจ้าด้านเชฟกิ๊กก็โพสต์ด้วยเช่นกันพี่ๆรอหน่อยนะครับเชฟวางแผนแล้วจะรีบทำส่งไปให้เร็วที่สุดด้วยรักเชฟกิ๊กบุ๊คโกะและเชฟกิ๊กเลิศทิพย์และเพื่อนๆจะทำข้าวกล่องไปให้พี่แคมป์คนงานที่โดนสั่งปิดแคมป์ที่ไหนยังขาดแคลนหรือชุมชนไหนโดนสั่งปิด ดี เอ็ม ข้อความทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลยทั้งบุ๊คโกะและเชฟกิ๊กขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ